ก็คนเคยเฮ็ดตั้งแต่ต้มแต่แกงเนาะพี่น้องมาทางมื้อนี้จังไดบุนี่คุณศรีภรรยาผัดบอกว่าอยากกินกะเพรากุ้งว่าซ่านพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับพี่น้องมันสิรอดบ่มื้อนี้นะครับ นั่นนะครับเอาแล้วนะครับออกอาการแล้วนั่นหังว่าตัว สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายนะครับวันนี้ก็คือเก่านั่นแหละครับพี่น้องเนื่องจากไปตลาดมานะครับก็เลยได้กุ้งกับหมึกมาพอดีนะครับผมก็ว่าสิหนึ่งแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกินแซ่บๆคิดว่าแต่ว่าทางคุณศรีภรรยาผัดบอกว่าอยากกินกะเพรากุ้งเพิ่นว่านะครับเพิ่นก็ทำการปอกกุ้งเองพุ่นเด้ครับปอกไว้ตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นละนะครับพอปอกไว้เพิ่นก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับพี่น้องเอาใส่ตลับไว้แล้วเรียบร้อยนะครับพอตื่นยามมื้อเช้ามายังมาเด็ดใบกะเพราอีกแล้วครับพี่น้องนะครับตอนแรกก็ว่าสิบ่เฮ็ดดอกนะครับพอเห็นเด็ดใบกะเพราแล้วนะครับก็ยังมาตำพริกต่ออีกเด้ครับนะนะครับกำลังเอาพริกเอากระเทียมลงโคกเลยได้ครับพี่น้องมื้อนี้ผมสบายแล้วนะครับรอดโตแล้วมื้อนี้นะครับสิได้นั่งถ่ายกินอย่างเดียวแล้วคิดว่า นะครับตำนะครับนั่งตำแล้วนะนี่ครับ พอผมเห็นนางตำอยู่ผมก็เลยไปหุงข้าวถ่านนะครับเพราะว่าพอเฮ็ดกับข้าวแล้วมันก็สิได้กินพอดีนั่นแหละครับ เฮ็ดปุริยางสองอย่างพอกลับมาเท่านั้นแหละครับพี่น้องเบิ่งนะครับนางกำลังขวดโคกเลยนะครับผมก็เลยสิไปเตรียมหม้อมานะครับสุดท้ายนะครับนางก็ยื่นโคกให้ผมซะงั้นครับเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้เอานะครับก็คือสิเป็นหน้าที่เฮาล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมก็ผัดให้ลูกชายก่อนนะครับเพราะลูกชายเพิ่นบ่ใส่พริกเพิ่นเอาตั้งแต่หมูสับกับปลาหมึกนะครับเพิ่นบ่เอากุ้งนะครับก็เลยผัดให้แบบนี้นะครับตักขึ้นแล้วเรียบร้อย มานะครับเฮ็ดจังไดได้เขายื่นโคกให้แล้วนะครับต่อไปก็คือหน้าที่ของเฮานั่นล่ะบาดนี้ครับ ผมก็เอาพริกกับกระเทียมลงไปผัดก่อนครับพี่น้องนะครับก่อนอื่นก็บอกไปก่อนเด้อนะครับว่าเมนูนี่ผมก็บ่ค่อยถนัดปานใดนะครับแต่ว่าเฮ็ดจังไดได้คนอยากเนาะก็เลยเฮ็ดให้มันกิน โอ้โหนะครับพี่น้องจักจำจักหยังนะครับโอ้ยนะครับเอานะครับลงมือต่อนะครับเอาหมูสับลงนะครับ หมูสับนี่ก็คือเป็นหมูที่ผมเอามาสับเองนั่นแหละครับกินหมูกระทะเหลือตั้งแต่มื้อมื้อนั้นแหละครับมื้อที่เฮ็ดงานวันเกิดให้เพิ่นนั่นล่ะนะครับก็เลยมาสับนะครับอากาศก็ร้อนคักเลยครับเบิ่งแน่นะครับเปียกเบิดนะครับซ้ำสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็อากาศร้อนคักร้อนแน่นะครับจักแขนจักหยังนะครับเปียกเบิดเอาโลดเอามาลงมือต่อนะครับผัดหมูให้แบบสุกก่อนเด้อนะครับแล้วทีนี้ผมก็เอากุ้งลงนะครับ กุ้งเพิ่นแกะตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นนะครับครับเอาบักหลายเลยเอาลงไปนะครับมันบ่ใส่ใหญ่ปานใดดอกครับพี่น้องกุ้งสับนี่ผมว่ามันใส่พอดีพอดีเอามาผัดผมว่ามันจะแซ่บนะนะครับ นี่นะครับผมก็ผัดผัดไปเรื่อยๆครับพี่น้องพอขึ้นไปขึ้นมาลืมใส่หมึกครับพี่น้องก็เลยเอาหมึกลงนะครับนี่ละครับคล้ายๆก็ว่าจังไดล่ะ ของแบบของบ่ถนัดน่ะนะโดนๆเฮ็ดเทื่อนึงมันก็เลยลืมน่ะนะครับก็ได้ย่างลงย่างก็คืออย่างที่เห็นนี่แหละครับบาดนี้ผมก็เลยเติมน้ำลงอีกจักน้อยนะครับเดี๋ยวหม้อมันสิไหม้ครับ มาเบิ่งครับบาดนี้ว่ามันสิเป็นแนวใดนะครับผมสิเริ่มปรุงแล้วได้บาดนี้ครับใส่ซอสหอยนางรมลงไปนะครับพี่น้องแต่ว่าเครื่องปรุงก็จักมีอีหยังล่ะแน่นะครับผมก็ใส่เท่าที่เห็นนี่ครับมีน้ำปลามีผงชูรส นะครับใส่ผงนัวลงไปใส่หลายๆเลยครับพี่น้องมันอยากจะแซ่บนะครับ แล้วก็นี่นะครับซอสฝาเขียวนะครับ แล้วก็รสดีครับพี่น้อง <laughs> โอ้โหนะครับรสดีกับเบิร์ดละละนะครับเอานะครับเทือสุดท้ายกันแล้วกันนะครับเอาใส่ไปนะครับ บานนี้ก็ยังมีน้ำตาลอีกนะครับ ค่อนข้างที่จะหลายอย่างเนาะเครื่องปรุงนะครับก็จะขาดเหลืออย่างแน่นะครับถ้ามันบ่ถึกหรือว่ามันขาดเหลือหยังคอมเมนต์ให้ผมแน่เด้อนะครับว่ามันต้องใส่อีหยังอีกนะครับเพราะว่าโดนๆผมก็เฮ็ดเทื่อนึงมันบ่แม่นเมนูที่ถนัดปานใดนะครับ บาดนี้ผมก็ใส่กะเพราลงไปนะครับ ก็ทำการคนๆๆครับโคเล่โคเล่นั่นแหละครับคนเข้าไปนะครับให้มันเข้ากันครับพุ่นนะนะครับไอ้ทวนทวนแล้วได้บัดนี้ครับ แล้วเราผมก็ตักใส่จานบัดนี้ครับพี่น้องพร้อมเสิร์ฟครับ
เอาเลย โอเคพร้อมเสิร์ฟครับ
มาแซ่บๆนำกันเด้อบัดนี้ครับพี่น้อง เป็นไดนะครับเมนูแบบจับยัดเนาะพี่น้องเนาะมาครับลงมือกันเลยนะครับให้เฮ็ดแล้วก็ยังบ่กล้ากินก่อนได้ครับพี่น้องนะครับต้องให้ผมลงมือก่อนอีกนะครับนี่นะครับใส่คำแรกเข้าไปนะครับอื้อหือนะครับพี่น้องจักแซ่บบ่แซ่บเฮาบอกว่าแซ่บไว้ก่อนได้นะครับเพราะว่าเจ้าของเฮ็ดน่ะนะครับ นี่นะครับใส่เข้าไปนะครับ เข้าทาเด้นะครับมีไข่ดาวพร้อมได้ครับเบิ่งแน่ไข่ดาวผมนะครับมันก็บ่งามดอกนะครับเฮาเน้นแบบเฮ็ดกินน่ะนะครับบ่แม่นเฮ็ดสวยงามเนาะพี่น้องเนาะนี่นะครับไข่ดาวก็แซ่บๆได้ครับมาเนี่ยเอาถึงที่คุณศรีภรรยาเพิ่นนะครับเอาเอาคำแรกเบิ่งนะครับเป็นจังไดนะครับ บ่แซ่บก็ลองว่าเบิ่งติเนาะครับเทื่อหลังมันสิได้เฮ็ดเองได้บัดนี้นะครับเอานะครับมาบัดนี้ครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อบัดนี้ครับ นี่แหละครับเป็นเรื่องราวของครอบครัวเฮานะครับสำหรับเช้านี้นะครับเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับพร้อมกับเมนูกับข้าวแบบแซ่บๆเลยนะครับถึงแม้จะเป็นเมนูแบบที่ว่าผมบ่ค่อยเฮ็ดกินดูนะนะครับเมนูแบบประเภทว่าพวกผัดพวกทอดแนวนี้นะครับจะบ่ค่อยเฮ็ดกินดูปานใดดอกเพราะว่าผมบ่ค่อยถนัดนั่นนะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเมนูอีสานนั่นบ่ครับพี่น้องก็คือเฮ็ดได้เกือบทุกเมนูอยู่นะครับแต่ว่าเฮาก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวเจ้าแน่กินข้าวเหนียวแน่นะครับเอามื้อนี้ก็คือสิได้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมโดยดีเสมอมานะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่เขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับก็ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเฮานำแน่นะครับสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ